บอยพิษณุลูบท้องภรรยาอย่างแสนรักบอกเดือนหน้าจะคลอดแล้ว บอยพิษณุเผยภาพภรรยาท้องใหญ่ใกล้คลอดแล้ว ว่าที่คุณพ่อป้ายแดงตื่นเต้น เตรียมพร้อมอุ้มเบบีตัวน้อยกำลังจะได้เป็นคุณพ่อเต็มตัวในเร็วๆนี้แล้วสำหรับบอยพิษณุที่ตอนนี้อแมนด้าภรรยาสุดที่รักท้องใหญ่อายุครรภ์กว่า แปด เดือนแล้วใกล้คลอดเต็มที เรียกว่ารอลุ้นและนับถอยหลังในเดือนหน้า ว่าที่คุณพ่อป้ายแดงก็จะได้อุ้มเบบีตัวน้อยแล้ว ในบ้านก็จะมีสีสันและครื้นเครงสุดๆแน่นอนโดยเจ้าตัวโพสต์ภาพคู่กับภรรยา และเขียนบอกไว้ว่าเดือนหน้าแล้วตื่นเต้นตื่นเต้นกับสมาชิกใหม่ ส่วนจะเป็นลูกชายหรือลูกสาวนั้น บอยพิษณุบอกว่ารู้แล้วว่าลูกเป็นเพศอะไร แต่ขออุบไว้ก่อน จากภาพจะเห็นว่าคุณพ่อบอยซ้อมเข็นรถเข็นตระเตรียมข้าวของเครื่องใช้ของลูกไว้หมดแล้ว วิถีพ่อลูกอ่อนกำลังจะเกิดขึ้นแล้ว แสดงความยินดีกับครอบครัวที่อบอุ่นล่วงหน้าเลยนะคะ ขอขอบคุณภาพอแมนด้า underscore เพอร์สันบอย underscore พิษณุภาพเป็นแหล่งข้อมูลข่าว สนุก ดอท คอม ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ